วันนี้เราอยู่อยุธยานะครับเนี่ยเรามาดูงานฝีมือของช่างอยุธยานะ โอ้โห ไอ้ฮามึงนี่มันได้ขนาดนี้เลยนะครับ ช่างอยุธยานี่มันไม่ธรรมดานะ งานศิลปะมันยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะ อาจารย์เฉลิมชัยเหนื่อยแล้ว หมดแรงนะครับนะเล่นเยอะไม่ได้อาจารย์เฉลิมชัย สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับผมบังต้องนะครับนะ รายการต้องตามวันนี้เราอยู่ที่ไหน เราอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เที่ยวที่โบราณสถานนะ ถ้ามาอยุธยาเราต้องมาที่นี่เลย วัดพระธาตุนะ วัดมหาธาตุช่วงนี้ก็จะเงียบๆหน่อยนะ เพราะว่าโควิดนะ ปกตินี่นักท่องเที่ยวจะเต็มเลยนะครับ ตรงนี้นะ Hello, how are you? My name is เฉลิมชัย My name is Mirko. โอเค บ๊ายบาย ตื่นเต้น โอ้ยหลายปีแล้วตั้งแต่เลิกทำงานร้านอาหารแถวสุขุมวิทไม่ได้คุยแล้ว คุยกับฝรั่งอะมั่วอย่างเดียว จริง ๆ อยุธยานี่มีท่องเที่ยวเยอะมาก แล้วก็มีร้านอาหารแบบที่เป็นฮัลลานก็เยอะนะ แบบที่ไม่ฮัลลานก็เยอะมีกุ้งเผามีโอ้เยอะแยะไปหมด แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะไปโรงเชือดกัน ได้ข่าวว่าโรงเชือดนั้นเขามีวัวออสเตรเลียมาเชือดนะแล้วก็มีร้านอาหารอยู่ตรงนั้นด้วย เดี๋ยวเราจะไปลองกันว่าวิธีการเขาทำวัวออสเตรเลียเนี่ยเขาเชือดเขาทำกันยังไง เราจะไปแบบอาจารย์เฉลิมชัย มาแล้วครับผมบังฟาลิดครับนี่คือบังฟาลิดว่ายังไงครับผมบังฟาลิดนี่โรงเชือดโคนี่ก็คือฆ่างัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่แกจะสุภาพนะแกจะสุภาพนะแกจะสุภาพอย่างนี้แหละ
ลง GMP มา 5 ปีแล้วครับ
5 ปีโรงเชือดก็คือได้รับการรับรอง GMP ปศุสัตว์ด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นวัวเรานี่สะอาดสะอ้านแน่นอน
วันนี้เรายังไม่ได้เชือดวัวของคอมพานีบีครับแต่แค่มาดูโครงสร้างที่ขึ้นวัวทางลงวัวอะไรประมาณนี้ดูคร่าวๆครับครับ
คอมมานีบี
อันนี้เป็นที่พักวัวตอนที่มาจากฟาร์มคูเชา
ก็คือพักให้มันใจเย็นๆก่อน
พักก่อนให้พักก่อนประมาณสัก
พักให้มันใจเย็นๆก่อน
6 ชั่วโมงพอระยะทางมาเดินมันใกล้
อ๋อ
แต่มันไกลอาจจะใช้เวลาพัก24 ชั่วโมงก็แล้วแต่ครับ
อ๋อเป็นวันว่างั้นเถอะ
วัวพักเรียบร้อยแล้วเนี่ยอันนี้เป็นซองวัวขึ้นไปข้างบนครับ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน จะเข้าไปโรงทีไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่ง
อ่า อ่า
พอเข้าจากซองมาแล้วเนี่ยมันจะเดินมาเข้าที่นี่อันนี้เวลาวัวเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะทำการล็อกคอไว้
ครับล็อกคอ
พอล็อกคอเสร็จแล้วก็จะชันคางวัวขึ้น
ฮะ
<laughs> อันนี้ไม่เหมาะสำหรับคนครับอันนี้เหมาะสำหรับวัวตั้งมุม90
คอเข้าอย่างเงี้ย คอเข้าอย่างเงี้ย
องศา
อ๋อนี่คือตามหลักการสากลเลย
ครับเดี๋ยวเราก็จะมีตัวสแตนมายืนเชือดเอาอันนี้ก็เหมือนเป็นโรงของคอมพานีบีแหละครับ
หลัก อ๋อ
หนังขาวัวหัววัวออกช่องนี้หมดเลยหลังจากตรวจแล้วนะก็จะขึ้นลอกมาเรื่อยๆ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 แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ผ่าซากวัวมันจะห้อยมาอย่างนี้ใช่ไหมมันจะผ่ากลาง
ครับผม
พอมาตรงนี้เสร็จเนี่ยนี่คือไปล้างน้ำสุดท้าย
อุณหภูมิในห้องชิวนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
0 ถึง 4 องศาครับ
อันนี้ชิวไว้กี่วันมัน
ไอ้3 ถึง 4 วันแล้วแต่ครับแล้วแต่ทางคอมพานีบีจะใช้
สาม ก็ประมาณ 3-4 วันไปอยู่นู่นก็อีก 3-4 วัน
ครับ
ให้มันเดนน้ำมันจะออก
อันนี้ถือว่าเซ็ตตัวแล้วขนย้ายได้แล้วอยู่เกิน24 ชั่วโมงนี่ก็โอเคแล้ว
เนี่ยโอเค
แล้วเสร็จแล้ววัวจะออกทางนู้นเข้าทางหนึ่งออกทางหนึ่งอันนี้เป็นวันเวครับ
เอาเข้าทางออกทาง
ถ้าเกิดว่าย้อนสอนไปตำรวจจับ คือถ้าเข้ามา100 กิโลเนี่ยออกต้องได้แค่98ถ้าเข้า100ออก100 กิโลเสียตัวหนึ่งแน่ไม่มีทางจะเท่ากัน
เรามาที่ฟาร์มนี่ผมจะเอาเนื้อนี่กินบ่อยแล้วจะเอาหัวไม่ใช่หัวบางนะหัวงัว
เอาถ้าหัวบังก็มีเรื่องกับบังแน่แหละ <laughs> ต้องผ่านบังไปก่อน
ผ่านหลายด่าน เคล็ดลับความรักนิดนึงนี่เคล็ดลับความรักนิดนึง
หลังจอ
หลังจอหลังจอ ถ้ามาอยุธยารู้ว่าถึงไม่ถึงก็คือดูข้างทางกินโรตีสายไหมนี่ต้องกินที่อยุธยาของแท้ต้องอยุธยานะครับนะอยุธยาเขาขายข้างทางในกรุงเทพขายในห้างในตลาดแค่นั้นแหละต่างกันนะอย่างอื่นไม่ต่างกันเนี่ยเราก็จะมาแวะดูของฝากข้างทางที่อยุธยาผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันให้เสี่ยงชีวิตจะเป็นจะตายนี่รถตู้มีนี่เขาขับมาจอดตรงนี้แทนที่มันจะลงจากรถมาแล้วก็เดินมาซื้อสายไหมมันให้เดินมาจากทางนู้นข้ามถนนมานี่มาซื้อนี่
จากไหนกันจากไหนกัน
ต้องตาม
ต้องตามช่องไหน
ช่องเขียงออนไลน์
เนื้อหาของรายการนี้คืออะไร
ตามกันมาเที่ยวมาตามหาวัตถุดิบแล้วก็ไปขอกินฟรีร้านเขาอย่างเงี้ยเพื่อจะไปรีวิวให้ร้านเขาเราก็ขอกินฟรีอย่างเงี้ยเขาก็จะให้เรากินฟรี คนที่สอง
ให้ดูว่าก็ม้วนกันอย่างนี้
ไม่รู้
เนี่ยให้ดูก่อน
จะคิมแล้วเนี่ยไม่จะคิมแล้ว อร่อยสายไหมอยุธยา
เป็นอาหารที่ฮาลาล
อ๋อมุสลิมทานได้เป็นอาหารที่ร้านนะครับนะ
ทานได้ดีเลยแหละแล้วก็สนับสนุนให้ทานอาหารให้มันฮาลาลด้วย
เขาขับไปขับมาเนี่ยขับผ่านไปผ่านมาก็จะมีเศษฝุ่นเศษอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรอย่าถือสากันนะครับนะ
เราซีนะเรา
อ๋อเขาซีนอย่างดีนะครับนะไม่มีเศษฝุ่นนะพูดเล่นนะครับนะ
ไม่คุณ เอาชุดไหนบ้างเดี๋ยวต้องรอสักครู่นะเพราะว่าแป้งหมดนั่งเลย ระบายเลย
หลังจากรอมา3 ชั่วโมงเนี่ยโรตีสายไหมอยุธยาอาบิดินภาควิหกถนนอะไรนะเนี่ย ถนนช่างมันเถอะตรงข้ามตึกสุภานะครับอยากได้สีไปข้างหน้าอยากได้กลิ่นไปข้างหลังอยากได้ความอร่อยมาที่อาบิดีนไปกลับไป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 มันบังไปก่อนครับสลามอะลัยกุมครับผมครับ วันนี้ก็ขอบคุณมาก
ครับ
สำหรับ อะไรนะ <laughs> สำหรับน้ำชานะเมื่อกี้ก็ไปกินชามาอร่อยมากชาปากีพม่าชง <laughs> ไม่ได้เหยียดเพศเหยียดสัญชาตินะอย่าดราม่านะเราได้หัววัวมาแล้วหัวจริงหัวจริงนี่หัวจริง ก็ติดต่อที่นี่ได้นะเบอร์โทร search ดูก็ได้นะอะไรโรงฆ่าโคฟาริสอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามช่องเขียงออนไลน์นะใน YouTube แล้วก็ Facebook แล้วก็ TikTok ไม่รู้มีหรือเปล่า <laughs> เอาไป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 พอพอพอ ไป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 มัน คัด